จะได้ไม่เครียดนะ
อ้าวคำถามสุดท้ายดีกว่าคุณหมอครับ
ค่ะ
เขียนมาบอกว่าขออนุญาตสอบถามครับ ถ้าเราเผลอไปใช้แปรงสีฟันของคนอื่น
อืม
แล้วเขาคนนั้นมีเชื้อ HIV
อืม
โอกาสที่เราจะติดมีมากน้อยแค่ไหนครับ
อืม
เราสามารถติดเอดส์ได้โดยไม่ได้มีเพศสัมพันธ์ด้วยวิธีไหนบ้างครับ
เป็นคำถามที่ดีนะครับ เพราะว่าอันนี้เราก็ต้องอัปเดตตัวเองให้ทันสมัยนะครับ
ครับ
เพราะว่าการเป็น
ค่ะ
HIV ก็สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้แล้ว สามารถจะเป็นแฟนกับคนอื่นได้แล้วเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
คือถ้าแปรงสีฟันอันนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีเลือดสดๆติดอยู่นะครับ
อืม
เราก็โอกาสที่จะติดแน่นอนไม่ได้เป็นศูนย์แต่ว่ามันน้อยมากเลยนะครับเพราะว่าอันที่หนึ่งก็คือควรจะต้องมีเลือดสดๆจากเขา
อืม ค่ะ
สองคือเราเองก็ต้องมีแผลในปากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าแปรงแบบรุนแรงมากอย่างเงี้ยโอเคอาจจะความเสี่ยงขึ้นหน่อยนึงแต่ก็ไม่เกิน
อืม
0.1% นะครับอันนี้ก็ถือว่าน้อยมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยของใช้ส่วนตัวอย่างแปรงสีฟันก็ไม่แนะนำให้ใช้กันอยู่แล้วนะครับนี่ก็แยกไปอันนี้อาจจะแค่เผลอเป็นอุบัติเหตุนะครับ
ค่ะ เสียงน้อย ค่ะ
ครับ
แต่ว่าพูดถึงการอยู่ร่วมกันเป็นภาพรวมเนี่ยนะครับ โดยรวมๆแล้วก็คือเราสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างปลอดภัยนะครับ เพียงแต่ว่าต้องไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวบางอย่าง
อืม
ที่อาจจะเกิดปัญหาได้อย่างเช่นของมีคม
ค่ะ
นะครับ อย่างเช่นมีดโกนหนวด
ค่ะ
หรือว่า
กรรไกรตัดเล็บ
ที่ตัดเล็บเท่านั้นเองอย่างอื่นอยู่ด้วยกันได้ตลอดนะครับ กินน้ำแก้วเดียวกันติดไหม
ไม่ติด
ไม่ติด
อืม
นะกินอาหารไม่ได้ใช้ช้อนกลางตักกินด้วยกันติดไหม
ไม่ติด
ไม่ติด
ค่ะ
กอดกันติดไหมครับไม่ติด
ไม่ติด
oral sex สมมุติคนที่ติดเชื้อ oral sex ให้คนที่ไม่ติดเชื้อนะครับ คนที่ไม่ติดเชื้อเสี่ยงไหม
อืม
ไม่เสี่ยงเพราะว่าในน้ำลายไม่มีเชื้อ
โอ้
อยู่ด้วยกันได้อย่างปกติสุขเลยนะครับ ไม่มีปัญหาเลย
ค่ะ
ยุงกัดติดไหม
ไม่ติด
ไม่ติด
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำใจให้สบายได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะไปตัดผมอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ข้างนอกนะครับ ในเมืองที่เราคิดว่าโอ้โหมีคนติดเชื้อมากอยู่แหล่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่ติดหรอก
รักคืออะไร